ก่อนที่จะเริ่มนะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมาเจอดีบูน ปวด ปวดมาก ทรมาน ปวดชนิดเดินไม่ได้ เอ่อ ประมาณสองเดือนกว่า ก็เลยมาเจอดีบูนเลยทานดีบูนแล้วดีขึ้น ปวดสุดที่จะร้องน้ำตาตกอ่ะ บอกใครไม่เป็นไม่รู้ เราต้องเป็นกับตัวเองนะคะ ถึงจะรู้ ว่าตอนนี้อ่ะปกติแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ บริษัทดีบูน
เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็นสิบโล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมีสิบสองโล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีกเจ็ดแปดโล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้าสองร้อยเย็นสองร้อยเราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเราในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราเราไม่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกินพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงบางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ยสองสามชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนอ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ยยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูเน่ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กินแล้วเรารู้สึกว่าเออเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีโบเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ